ก็สวัสดีค่ะ เข้าใจกฎหมายโดยทนายชโลธรนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อห้ามตามกฎหมายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ว่าจะมีข้อห้ามอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องที่1นะคะก็คือเรื่องของเวลาที่ให้จำหน่ายได้ใช่ไหมคะก็จะ มีช่วงเวลาที่ร้านค้าเนี่ยสามารถจำหน่ายได้ในช่วง 11 นาฬิกานะคะถึง 14 นาฬิกานะคะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะคะก็จะเป็น ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกานะคะถึง 24 นาฬิกานะคะก็อันนี้จะมีกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะพ.ศ. 2551 นะคะแล้วก็มี เป็นในส่วนของประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ออกมากำหนดเกี่ยวกับเวลาที่ สามารถขายได้นะคะก็คือ2ช่วงนะคะตามที่ได้บอกไปแล้วนะคะข้างต้นนะคะก็คือ 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะคะแล้วก็ช่วง 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกานะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะก็เป็นเรื่องข้อห้ามนะคะกำหนดวันที่ห้ามขายนะคะก็คือห้ามขายเลยก็จะเป็นวันที่เป็นวันสำคัญทางศาสนาค่ะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็หรือที่เราเรียกกันว่า วันพระใหญ่อะค่ะก็ จะมี5วันนะคะมี5วันด้วยกัน ในปีหนึ่งเนี่ย ก็จะมี1นะคะเป็นวัน มาฆบูชานะคะแล้วก็2นะคะวันวิสาขบูชานะคะ แล้วก็3นะคะ ก็เป็นวันอาสาฬหบูชานะคะ วันที่4นะคะก็ได้แก่วันเข้าพรรษานะคะ แล้วก็อันที่5นะคะก็เป็นวันออกพรรษาค่ะ
ซึ่งเป็นไปตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดวันห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พ.ศ. 2567 นะคะ ซึ่งก็ประกาศฉบับนี้นะคะ ให้ยกเลิกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดวันห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่ 3 พ.ศ. 2558 นะคะ ลงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 นะคะ โดยเนื้อหาสาระนะคะก็ วันที่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะ เหมือนกับประกาศฉบับปี 58 นะคะ ก็คือห้ามขายในวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และวันออกพรรษานะคะ แต่จะมีข้อยกเว้นนะคะ ยกเว้นการขายในอาคารที่ให้บริการแก่ผู้โดยสารภายในสนามบิน ที่ให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศนะคะ
ก็ซึ่งจะมีข้อยกเว้นว่า ยกเว้นการขายในอาคารที่ให้บริการ แก่ผู้โดยสารภายในสนามบินที่ให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศนะคะ ส่วนประกาศฉบับเดิมนะคะของปี 58 นะคะ ก็จะมีเรื่องของยกเว้นการขายเฉพาะร้านค้าปลอดอากร ภายในอาคารท่าอากาศยานนานาชาตินะคะ อันนี้ก็เป็น เรื่องของประกาศกำหนดวันห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งวันสำคัญทางศาสนานะคะ ก็ ยังคงมี 5 วันนะคะ ตาม ประกาศฉบับเก่านะคะ แต่แตกต่างกันที่เรื่องของข้อยกเว้นค่ะ ส่วนสถานที่ที่ ห้ามมีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีที่ไหนบ้างนะคะ
1นะคะก็วัดหรือสถานที่สำหรับปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนานะคะ 2ก็ เป็นสถานบริการสาธารณสุขของรัฐสถานพยาบาลตามกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาลและร้านขายยาตามกฎหมายว่าด้วยยานะคะ 3 ก็จะเป็นสถานที่ราชการนะคะ ยกเว้นบริเวณที่จัดไว้เป็นร้านค้าหรือสโมสร 4 นะคะก็จะเป็นหอพักต่างๆนะคะ 5 ก็เป็นสถานศึกษานะคะ ข้อ 6 นะคะก็เป็นเรื่องของสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ หรือปั๊มน้ำมันนะคะ7นะคะก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ หรือข้อ 8 นะคะอื่นๆตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดนะคะ
ค่ะ แล้วตามกฎหมายนะคะ ห้ามขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ ให้แก่บุคคลใดบ้างนะคะ ก็คือบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์นะคะ 2 ก็คือบุคคลที่มีอาการมึนเมาจนไม่สามารถครองสติได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายหรือคดีความต่างๆนะคะ ก็สามารถปรึกษานะผ่านทางช่องทางต่างๆนะคะ ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ